สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดเรื่องตัวอักษรคาตาคานะค่ะ ตัวอักษรคาตาคานะนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวอักษรที่อยู่ในภาษาญี่ปุ่นค่ะ เป็นตัวอักษรที่ควรเรียนต่อจากฮิรางานะนะคะ มีทั้งหมด 46 ตัวเท่ากันกับฮิรางานะเลยค่ะ แต่ต่างกันตรงที่ตัวอักษรคาตาคานะจะเอาไว้เขียนคำที่มาจากภาษาต่างประเทศค่ะ ภาษาต่างประเทศในที่นี้นะคะ หมายถึงภาษาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจีน เกาหลี ไทย ภาษาอังกฤษ ใช่หมดเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าเค้กนะคะ เค้กมาจากภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้ตัวคาตาคานะในการเขียนค่ะ หน้าตาของตัวอักษรคาตาคานะก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวอักษรก็จะแบ่งเป็นวรรคเหมือนกับฮิรางานะเลยค่ะ วรรคแรกนะคะ วรรคอะ ประกอบไปด้วย อะ อิ อุ เอะ โอ ต่อมาวรรคคะ คะ คิ คุ เค โคะ วรรคสะ ซะ ชิ สึ เซ โซ วรรคตะ ทะ จิ สึ เท โทะ ออกเสียงให้ถูกนะคะ คำว่าจิ CHI ออกเสียงเหมือนคำว่าฉิค่ะ ชอชิงสระอินะคะ อีกรอบค่ะ ชิ ส่วนตัวซึ TSU นะคะ ให้เอาลิ้นดันหลังฟันหน้าค่ะ แล้วก็ดันลมออกมานะคะ ซึ ซึ วรรคนะ นะ นิ ぬ เน โนะ วรรคฮะ ฮะ ฮิ ฮึ เฮ โฮะ ตัวฟุนะคะ ไม่ต้องออกเสียงฟุเต็มๆ แบบนี้นะคะ ให้ออกเสียงเหมือนเวลาเราพ่นลมค่ะ ฮึ ฮึ วรรคมะ มะ มิ มึ เม โมะ วรรคยะ เป็นวรรคพิเศษที่มีแค่สามตัวนะคะ ยะ ยุ โยะ วรรคระ ระ ริ รึ เร โระ วรรควะ มีแค่สองตัวค่ะ วะ โวะ และตัวสุดท้ายคือ อึ้น ออกเสียงว่า อืม ซึ่งเป็นตัวสะกดตัวเดียวในภาษาญี่ปุ่นค่ะ สุดท้ายนี้เราขอให้ทุกคนฝึกคัดและจำวันละ 10 ตัวนะคะ 10 ตัวก็คือ 2 วรรคเท่านั้นค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะคะ คัดเก่าคัดใหม่สลับไปเรื่อยๆ นะคะ จนกว่าที่เราจะจำได้โดยที่เราไม่ต้องเปิดดู หลังจากนั้นเราจะเริ่มสนุกกับการเรียนภาษาญี่ปุ่นแน่นอนค่ะ